อ่าดูจอนี้ดีกว่า นั้นไกลแบบถ่ายรูปต้องดูจอ
ถ่ายชัดๆนะลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไม่ฟีดก่อนเดี๋ยวให้ภาพมัน โอ้ยผู้ชายเห็นละจูมาละ เอ้าทำไมอ่ะ
อยากได้ผู้หญิ
เอาก็ได้ผู้หญิงแล้วนี่ไงก็ผู้ชายก็ดีแล้ว
ง
อันนี้ขาเด็กนะคะ
เราจะดูความสมบูรณ์ของเขาได้ตอนไหนคะ
ก็เนี่ยแหละสมบูรณ์ละ มันเป็นคนแล้วไง
ก็คือมีขามีแขนแล้ว
มีแล้วค่ะ
ดูดูดูได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้ว
โอเค จะได้สบายใจ
ผู้ชา ย
อืม
แล้วก็แบบมันอยากให้ครบอะไรอย่างนี้ไง
โชคดีเลยเห็นเพศละกลางขาพอดี
ผู้ชายอะไรดิ้นมา
กางขา อันนี้คือไข่เหรอคะ
ไม่อันนี้อันนี้ช่องท้อง ตัดขวางมันจะเป็นปุ่มๆอันนี้ก็พ่ออาหารอยู่ตรงนี้ดำๆ
อ๋อ ค่ะ นี่ไงนี่ไงตุ๊ดตุ๊ดแล้วเนี่ย
ไหนอะ
แม่แม่รู้สึกว่าน้องตุ๊ดตุ๊ด
ตกตกใจ
มีคนเดียวมีเดียว
คนเดียวใช่ไหมคะ
อย่าอย่าแฝกอย่าแฝก
แล้วแปดเดือนดูสี่มิติสี่
เออ
ค่ะ
มิติจะเป็นหน้าเด็กแต่ได้ต้องแปดเดือนต้องใหญ่กว่านี้เนื้อมันจะเต็ม
ค่ะ
อันนี้ยังเนื้อเล็ก
อย่างนี้นี่เขาดิ้นแล้วใช่ไหมคะ
ดิ้น